บ้างกับ กับตรงนี้กับ
ก็จริงๆแล้วหนูก็ยังสบายใจที่จะอยู่ที่นี่อยู่ค่ะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆที่ยังอยู่ที่นี่อีกหลายคนด้วยแล้วก็ คือถ้าถ้าถ้า ถ้าไปมันก็อาจจะเหงาบ้างแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตแบบอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะแต่ว่าตอนนี้แบบว่ายังสะดวกที่จะอยู่ที่นี่
happy บอกไปเลย
happy ใช่ happy ใช่
ที่ที่จริงการเซ็นไม่เซ็นมันมีส่วนของเพื่อนอะไรที่เซ็นมีทั้งโสดทั้งน้องก็เซ็นไปแล้วพี่เอ็มพี่มุกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่เซ็นเรามีส่วนไหมกับเรื่องนี้
ส่วนในการ
มันตัดสินใจไหมว่าเออ
หมายถึงของคนอื่นนะคะ
ใช่ของเรา
เออหนูคิดว่าไม่มีส่วนเลย <laughs> เพราะว่าหนูคิดว่าทุกคนแต่ละคนมีแบบเหตุผลของแต่ละคนอยู่แล้วใช่แล้วก็คือหนูคิดว่าทุกคนก็ต้องคิดแบบว่า หนูคิดว่าทุกคนต้องตัดสินใจแบบได้ดีอยู่แล้วค่ะใช่
แล้วแล้วของเราล่ะเพื่อนเพื่อนมีไหมมีส่วนไหมว่าเออเซ็นเพราะเพื่อนเรา
หนูหนูไม่ค่อยได้คุย